มาเล่กันเท Betong มั่งเพราะว่าล่าสุดในทาง Betong ก็ปล่อยตัวนักวิ่ง
ค่ะ
ในมาราธอนกันนะครับที่อำเภอ Betong ก็ปล่อยตัวนักวิ่งรายการ Betong 21 International Half Marathon ครั้งที่3ท่ามกลางผู้เข้าร่วมงานอย่างคับคั่งเลยครับ ที่สนามกีฬากลางเทศบาลเมือง Betong นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำคณะรวมกันนะครับปล่อยตัวนักวิ่งที่เข้าร่วมงาน Betong 21 International Half Marathon ครั้งที่3ประกอบด้วยระยะทาง 21 กิโลเมตรหรือว่า Half Marathon เจ้าหน่วยระยะทาง 10 กิโลเมตรเป็นมินิมาราธอนและก็ระยะทาง 5 กิโลเมตรเป็น fun run โดยตลอดสองข้างทางในทุกระยะทางที่วิ่งได้รับความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
รวมกันส่งเสียงเชียร์ส่งแรงใจให้นักวิ่งทุกคนเนี่ยสามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้ด้วยรอยยิ้มครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้บอกว่าการจัดงานดังกล่าวในจัดขึ้นเป็นหนที่3โดยในปีนี้ค่ะได้รับเครื่องหมายการันตีระดับ Inter Green Label นะโดยมาตรฐานการจัดงานวิ่งแบบสมบูรณ์แบบค่ะโดยทางจังหวัดยะลาค่ะก็ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกมิติรวมทั้ง sport tourism ค่ะก็คือกีฬาในมิติการท่องเที่ยวนั่นเองโดยได้ตั้งงบประมาณไปหนุนเสริมให้กับหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะเป็นการผลักดันการท่องเที่ยวของเมือง Betong ด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่เลยนะครับดูฝนแบบนี้บางทีเราออกกำลังกายยากกว่าฝนตกนะแต่ยาลาก็เลยจัดตัวนี้ขึ้นมาก็เลยทำให้คนนี้ที่ชอบการออกกำลังกายก็ได้ถือโอกาสมาออกกำลังกายช่วงนี้กันนะครับ
อืม ใช่